สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหญิงก็จะพาทุกคนนะมาทำความรู้จักกับวัดชัยมงคลพัทยาใต้ค่ะ นะคะเรียกง่ายๆว่าวัดชัยมงคลนะคะเป็น พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดพระอารามหลวงมหานิกายตั้งอยู่ที่ถนนพญาใต้ ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะปัจจุบันมีท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าคุณพระราชสารโสพล อนันต์ธรรมโชโตนะคะรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลองค์ปัจจุบันค่ะ นะคะ ที่ตั้งก็อยู่ที่หมู่ 10นะคะถนนพญาใต้ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตรงข้ามกับโรงเรียน เมืองแปดนั่นเองนะคะ มารู้จักนะคะเกี่ยวกับ วัดชัยมงคลนะคะเกี่ยวกับประวัติวัดชัยมงคลก็เริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2480 ค่ะในหมู่บ้านทัพพระยาโดยมีพระครูวิบูลย์สังฆการนะคะและหลวงพ่อโปนะคะปยานทะ ธรรมปาโลนะคะเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างวัดชัยมงคลนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2485 นะคะแล้วก็พระครูวิบูลย์สังฆการนะคะหลวงพ่อโปประยานธรรมปาโลนะคะได้ขุดค้นพบเมื่อ 60 กว่าปีก่อนนะคะได้อัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะมาทางน้ำจากกรุงศรีอยุธยาขึ้นที่ท่าเรือทัพพยานะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางยืนสูง 1.50 เมตรค่ะสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาราว 300 กว่าปีนะคะเพื่อนำมาประดิษฐานณวัดชัยมงคลนะคะหลังจากนั้นจึงตั้งชื่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็แก่ชื่อวัดแล้วก็แก่ชาวราษฎรนะคะในสมัยนั้นนะคะชาวบ้านก่อนที่จะออกเรือหาปลาต้องเดินทางมากราบนมัสการขอพรนะคะหลวงพ่อพุทธชัยมงคลทุกครั้งไปค่ะ สถานที่สำคัญภายในวัดนะคะก็จะมีวิหารพระพุทธชินราชภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองนะคะหลวงพ่อพุทธชัยมงคลอายุเก่าแก่กว่า300ปีสมัยกรุงศรีอยุธยา นะคะแล้วก็รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อโตอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลหลวงพ่อโปนะคะอดีตเจ้าอาวาส วัดชัยมงคลรูปแรกค่ะแล้วก็ วิหารหลวงพ่อสามสมัยนะคะภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนสุโขทัยอู่ทองแล้วก็พระแก้วมรกตค่ะ แล้วก็พระเจดีย์แร่เกาะล้านนะคะระเบียงระฆังศาลาราย149ลูกซื้อบรรจุ นะคะพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะในพ.ศ. 2542 ศาลาการประเรียนพ่อปัญญาแม่ทองหยิบเชื้อจันทร์นะคะบุษบกจำลอง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะแล้วก็ หอพระไตรปิฎกนะคะกลางน้ำนะคะ ภายในบรรจุพระพุทธรูปปางประสูติตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพาน แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งพระคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะ ก็นะคะประวัติโดยรวมของวัดชัยมงคลพระอารามหลวงนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาใต้ค่ะ ถ้าเกิดใครๆมีโอกาสนะคะ ก็แวะมา เยี่ยมเยือนนะคะแล้วก็กราบนมัสการขอพรค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พระเจดีย์เกาะ ล้าน แร่จากเกาะล้านของเรานี่แหละค่ะนะคะ ก็ จะมี ประดิษฐานตั้งไว้อยู่ตรงบริเวณ ด้านหน้านะคะข้างๆ ของอุโบสถค่ะ ภายในก็สะดวกสบายนะคะกว้างขวางนะคะ ที่นี่มีมหาลัยสงฆ์ด้วยนะคะ ก็มีการเรียนธรรมอยู่ที่นี่ด้วย นะคะ สถานที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็ในวัดก็มีร้านกาแฟนะคะ เวลาเราเดินเหนื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟด้วยค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากประวัติไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ รอชมคลิปต่อไปค่ะ